สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานคนมีคม มานำเสนอมีดทำครัวครับ มีดใช้ในครัวเรือนนะครับผมมีดทำกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นมีดสับมีดซอยครับผม และก็ที่ฝานมะละกอนะครับ ครับดูชิ้นแรกกันไปเลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ชิ้นแรกเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง เป็นของไรโนแบนครับ มีดตราหัวแรด เป็นสแตนเลสแท้ไม่เข้าสนิมนะครับผม คมมากๆเลยครับ ดูเงาวับ มองเห็นยันคุณพูดเลยนะฮะ <laughs> คมมากๆครับผมคมมากๆอ่ะดูชิ้นงานกันเลย ตัวนี้จะรับหินธรรมดาก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วแข็งสับกระดูกไก่ดูกปลาได้เลยนะ มันจะไม่เบี้ยวไม่งอนะครับ ของไรโนแบนจะแข็ง สมกับคำว่าตราแรดจริงๆแหละตราหัวแรด อ่าชิ้นงานครับ ความกว้างอยู่ที่ สี่เซนครับ ประมาณสี่เซนนะ แล้วความยาวครับ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปดเซนครับ ความยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดเซนหน่อยๆนะประมาณนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเซนประมาณนี้ครับ คมมากครับของไรโนแบนสนนราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาทเท่านั้นครับผมห้าสิบบาทครับผม ครับผม ต่อไป เป็นของนกกีวีครับ อันนี้ก็คม มากเหมือนกันครับ คมมากๆเลย นี่ครับ คมมากๆ ดูเงาวับครับผมเงาวับ เป็นสแตนเลสไม่เข้าสนิมครับ ไม่เข้าสนิม ครับ Made in Thailand ครับ Made in Thailand นี่ตานกกีวีคมมากๆเลย ตัวนี้โอ้ยเรื่องหั่นผักนี่โคตรคมนะฮะ หั่นผักหั่นเนื้อ ครับ ดูความกว้างครับ ความกว้างอยู่ที่เกือบเกือบสี่เซนครับผม ความยาวอยู่ที่ หนึ่งฟุตครับหนึ่งฟุตสามสิบเซน ความยาวอยู่ที่สามสิบเซนก็จะยาวกว่าของตา แรดตาไรโนแบนนิดหนึ่งนะครับผม ครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่เล่มละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับ ด้ามไม่หลุดไม่คอนนะครับ ด้ามไม่ไม่มีหลุดไม่คอนใช้ตลอดการไม่มีหลุดไม่มีคอนครับเพราะมันเป็นของแท้ครับ เราก็จัดส่งสินค้าของแท้ทั้งนั้นนะครับ สินค้าตรงปกเลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ต่อไป เป็นมีดสับครับของอรัญยิก อรัญยิกอยุธยาของแท้ครับผม นี่ฮะ ตัวนี้จะเขาเคลือบเคลือบกันสนิมมาแล้วนะครับเขาเคลือบกันสนิมมาแล้วครับ โคตรคมเลยครับ สับฟัก เนื้อฮะ สับปลาแล่ปลานะ โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยครับ ใช้ในครัวเรือนเราดีมากครับ ดูความกว้างไปเลยครับ ความกว้างอยู่ที่ เกือบหกเซนครับเกือบหกเซน ความยาวอยู่ที่ หนึ่งฟุตครับสามสิบเซนพอดีครับสามสิบเซนพอดี จับได้ถนัดมือครับ ถ้าครัวเล็กๆไม่ได้ฟันกระดูกอะไรใหญ่มากมายนี่โอ้ตัวนี้เลยสับดูกไก่ดูกปลานี่โอ้โหไม่ต้องห่วงหรือว่าซี่โครงหมูก็ได้นะครับ ครับผม ตัวนี้สุดยอดมากครับผมความคม ใช้ทำกับข้าว ต่อไปเป็นของอรัญยิกเหมือนกันครับ อรัญยิกอยุธยาเหมือนกันครับผมนี่ฮะ ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนักหนัก ตัวนี้สับโอ้โหมันกระดูกหมูนะ กระดูกซี่โครงหมูกระดูกไก่กระดูกปลานี่ไม่ต้องห่วงเลยฟักลาบฟักก้อย ตามงานแต่งงานบวชนี่โอ้โหสุดยอดมากเลย ครับ นี่ครับ ความกว้าง อยู่ที่สามนิ้วครับความกว้างสามนิ้ว นะความกว้างสามนิ้วครับความยาวครับ ความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนครับ สามสิบห้าเซนครับผม แล้วก็เคลือบกันสนิมมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือเคลือบกันสนิมเรียบร้อย ไม่เข้าสนิมนะครับ แต่เราใช้ไปเราก็เช็ดไปด้วยครับเราเช็ดด้วย เราก็ต้องทำความสะอาดเช็ดไปแห้งไม่ใช่จุ่มน้ำไว้มันก็เข้าสนิมนะครับแต่คมดีมากเลยครับตัวนี้ครับผม ครับชิ้นงานต่อไปครับ เมื่อกี้หนึ่งสองสามอันนี้เบอร์สี่อันนี้เบอร์ห้า อืมเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวผิดเบอร์ เดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้เบอร์ห้า เบอร์ห้านี้จะเป็นเหล็กแหนบครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบตี ครับผม ชิ้นเดียวเลยครับนี่จะจะไม่เขาจะไม่ได้เชื่อมต่อกันไม่ได้เชื่อมด้ามกับมีดติดกันไม่ใช่นะฮะ เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับเป็นชิ้นเดียวกันเลย คมมากครับ คมมากเลยนะครับ ตัวนี้ดูดูคมชุบครับดูคมชุบ ดูคมชุบนะครับดูคมชุบครับ นี่ครับ คมมากเลยนะครับผมครับดูความกว้างครับดูความกว้าง ความกว้างอยู่ที่สามนิ้วครับสามนิ้วเหมือนกันครับ ความยาวอยู่ที่ สามสิบสี่เซนครับสามสิบสี่เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่สามสิบสี่เซน รุ่นนี้นี่ สับกระดูกไม่ว่าจะเป็นกระดูกวัวกระดูกควายกระดูกขาอะไร ขาวัวขาควายอะไรประมาณเนี้ย สับได้ทุกรูปแบบฟันไม้ยังได้เลยครับเนี่ย แต่มันเป็นมีดทำครัวเราไว้ใช้ในครัวเรือนไง เนี่ยโอ้โหดีมากเลยครับผม เบอร์ห้านี่สุดยอดมาก ครับ ราคาก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับขายกันไม่แพงครับ ขายกันไม่แพงแน่นอน ตัวต่อไปครับเบอร์หก เบอร์หกเบอร์หก ตัวนี้จะเป็น ตราหัวแรดครับทไลโนแบนของแท้ โคตรคมเลยครับเงาวับเลยฮะ เป็นมีดสับด้ามทองครับ ตัวนี้ก็ชิ้นเดียวนะครับเป็นชิ้นเดียวยาวเลยครับ ยาวมาเลยยันท้ายเลยฮะ ชิ้นเดียวเลยครับยาวเลยคมมากๆครับผม นี่ครับ คมมากเลยดูชิ้นงานครับ ความกว้างอยู่ที่ สามนิ้วครึ่งครับสามนิ้วครึ่ง หรือเก้าเซนครับสามนิ้วครึ่ง ความยาวของชิ้นงานเอาชิ้นงานเฉพาะตัวสับก่อน ตัวนี้อยู่ที่แปด แปดเซนนะครับ แปดเซนแต่ถ้ายาวทั้งชิ้นเลย สามสิบเซนพอดีฟุตหนึ่งครับ เป็นของไลโนแบน นี่เป็นมีดโปแลนด์นะฮะเนี่ย มีดสับด้ามทองโปแลนด์ ต่อไปเป็นของจีนครับ แบบเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นตราดอกบัวนะครับ ตราดอกบัว เป็นมีดสับด้ามทอง ตัวนี้โอ้โหใช้ดีมาก ที่ผมส่งไปตัวนี้จะจะคนจะใช้เยอะ บรรดาพ่อบ้านแม่บ้านพ่อค้าแม่ค้านี่จะใช้ตัวนี้เยอะมาก เพราะว่าเขาว่ามันคมดีมากเลย เขาบอกโอ้โหดีทนดีมากครับผม เอ่อ มันจะแตกข้อแตกต่างของตาหัวแรดกับตาดอกบัวจะมีตรงนี้ครับตาดอกบัวจะมีเนี่ยมันจะมีลูกคลื่นเหมือนคลื่นทะเลตุ๊ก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 ตรงนี้ฮะ เนี่ย แตกต่างกับไลโนแบนไลโนแบนจะไม่มีจะเรียบตรงไปตัวนี้จะมีคลื่นนิดหน่อย มีคลื่นนะฮะ วันนี้ของตาดอกบัวครับ ดูชิ้นงานครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามนิ้วครึ่งครับ สามนิ้วครึ่งขนาดก็จะไม่ค่อยแตกแตกต่างกันนะครับ ขนาดจะเหมือนเท่าๆกัน ความยาวของใบมีดก็แปดเซนเหมือนกันเออสิบสิบแปดเซนเหมือนกันครับสิบแปดเซน ทั้งชิ้นงานก็อยู่ที่สามสิบเซนเหมือนกันครับหนึ่งฟุตครับผม ครับ สนนราคาตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ สนใจก็ ทักไลน์ทักแชทมาได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ อยู่ ท้ายคลิปผมจะ ฝาก คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะครับ ตัวนี้ เป็นของไลโนแบนกัน แต่ตัวนี้โอ้โห สินค้าผมอยากให้แนะนำเลยบรรดา พ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าพ่อค้าแม่ค้า ตัวนี้คมมากเลยครับตราหัวแรดของแท้ครับคมมากเลยครับผมจะดึงนี่ออกกันฟึบ อือหือฟึบอือหือ นี่ครับถ้าเรา จัดส่งไปมันก็จะมีตัวกันปลายแหลมแล้วก็กันกันคมมันนะมันคมจริง สุดยอดของความคมครับผม ดูสิครับได้เหรียญทองเลยนะฮะ ได้เหรียญทองอุตสาหกรรมอาหารเลยนะครับ ตัวนี้ครับดูความกว้างครับ ดูความกว้างของชิ้นงาน อยู่ที่ สี่เซนครับความกว้างชิ้นงานสี่เซน ความยาวใบมีด อยู่ที่แปดนิ้วครับแปดนิ้ว ที่แปดนิ้วครับผมความยาวเฉพาะใบมีดนะ แต่ถ้าทั้งด้ามเลยก็ อยู่ที่ สามสิบสองเซนนะครับ สามสิบสองเกือบเกือบสามสามเซนนะครับตัวนี้ คมมากเลยครับตัวนี้รับหินธรรมดาก็ได้ครับ รับหิน ธรรมดาได้เลย รับปื๊ดปื๊ดได้เลยเราไม่ต้องใช้ตัวกรีดตัวละสี่ห้าร้อยตัวละพันไม่ต้องไม่ต้องนะ รับหินธรรมดา ใช้ได้ ทั้งเล่มเลยครับจนหมดสแตนเลสเลย คนรับดีโอ้โหใช้ได้จนหมดสแตนเลสเลยคมคมคมจนหยดสุดท้ายอ่ะตัวนี้ฮะ คมมากๆครับผม ครับผม สนใจก็ติดต่อมาเลยครับ ทีมงานคนมีคมครับผม เรายินดีรับใช้ครับ แล้วตัวตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย เป็นที่ขูดมะละกอครับ อันนี้ก็เราก็ขายไม่แพงครับ เพียงอันละสี่สิบบาทเท่านั้นครับสี่สิบบาท ครับผม ที่ขูดมะละกอ เนี่ยจับ อันนี้ปอกเปลือก อ่า อันนี้ก็จะเป็นขูดขูดเป็นเส้นเป็นเส้นนะ ขูดเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะแบบคล้ายๆทำข้าวมันไก่อะสับเป็นร่องเป็นร่อง ครับ ถ้าคนเคยใช้ก็น่าจะรู้แต่ วันนี้เดี๋ยววันหน้าผมจะทำคลิปเอ่อ คลิปขูดมะละกอให้ดูนะครับจะสาธิตในการใช้ที่ขูดมะละกอให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์เก้านะครับ ครับขอบพระคุณมากครับ สำหรับ ทุกๆท่านที่รับชมนะครับ ถ้าถูกใจสนใจก็กดไลค์กดแชร์สั่งซื้อได้นะครับ แอดไลน์มา คุยกันได้แล้วก็โทรมาสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ